สวัสดีครับ ตอนนี้ยืนอยู่ที่สามแยกอำเภอวานรนิวาสครับ วานรนิวาสบ้านเมืองเพิ่นสิเป็นแนวใดเฮาก็ไปเบิ่งนำกันครับสิพาพี่น้องไปเบิ่งบ้านเมืองแล้วก็เบิ่งวิถีชุมชนของเพิ่นนำครับ นี่แหละครับตัวเมืองอยู่ทางหลังเฮาครับ ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง ตอนนี้อยู่ถึงถนนหมายเลข222ครับ ถนนพังโคนบึงกาฬ มาจากทางอำเภอคำตะกร้าครับ กำลังสิเข้าอำเภอวานรครับ แถวนี้เป็นส่วนนอกๆของเมืองครับ ถนนข้างในตัวอำเภอนี่ก็เป็นถนน4เลนลาดยางครับ ข้างหน้าเฮานี้ ป้ายใหญ่ๆปตท.วานรนิวาสครับ เพิ่งมาเปิดได้บ่หลายปีแล้วครับ 4-5 ปี นี่แหละครับสภาพบ้านเมืองของอำเภอวานรนิวาสก็ดีครับ มีตึก ใหม่ ตึกใหญ่ แล้วก็บ้านเรือนครับ ปะปนกันแถวทางนอกนี่ถนนหลักเพิ่น ซ้ายมือธกส.ขวามือธนาคารกสิกรครับ เข้ามาเขตในเมืองแล้วครับตอนนี้ครับ ร้านค้าร้านขาย ร้านขายรถครับ ขวามือเฮานี่สิเป็น สถานีขนส่งครับบ่อนขึ้นรถนะท่ารถครับ เฮาสิเลี้ยวซ้ายเข้าไปนี่ครับ เลี้ยวซ้าย เข้าไปทาง ตลาดเพิ่นครับ อันนี้ก็เป็นถนนเส้นหลักของอำเภอวานรครับ คือเกิดกับว่าเป็นถนนเส้นเก่าแก่เพิ่นชุมชนตั้งขึ้นก่อนหมู่ครับแถวนี้ ขวามือก็เป็นธนาคารกรุงศรีครับ สิเห็นว่ามีตึกใหญ่ครับข้างหน้านี้ตึก3ชั้น ตลาดหรือว่าร้านขายเสื้อผ้าก็แถวๆนี้แหละครับ จะอยู่ทางซ้ายมือเฮาถ้าเป็นร้านขายเสื้อผ้า เข้ามานี้ก็มีร้านทอง ตลาดสดเทศบาลตำบลวานรนิวาสครับ จะได้ก็มาแล้วก็สิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่ง ตลาดสดเพิ่นบักครับ วันนี้ก็เป็นวิถีชุมชนอีกวิถีหนึ่งครับ ตลาดสดเทศบาล ตำบลวานรนิวาสครับทางหลังเราเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งกันครับ ก็คือซุบ่อนครับทางเข้าเพิ่นก็สิมีบ่อนให้ลงชื่อครับใครมาเยี่ยมชม บันทึกประวัติไว้ครับ ย่างเข้ามาตรงกลางเลยครับบ่อนนี้ ทางกลางนี้โซน ที่เรากำลังย่างเข้ามานี้เป็นผลไม้ครับหมากเงาะ หลายๆครับหมากเงาะยามนี้ อันนี้เพิ่นเป็นปลาเพิ่นครับปลาทู ข้าวปุ้นแคบหมูครับ บ่อนแผงขายเพิ่นนี่ก็บ่เต็มปานใดครับ เป็นกับช่วงโควิด หรือเปล่าบ่แน่ใจครับบ่นี้ครับ เข้ามาทางในนี้ เป็นพวกผลิตภัณฑ์ครับที่เป็นอยู่ในขวดอยู่ในซอง ผงชูรสน้ำปลา ไข่โอ้อันนี้อาหารทะเลครับ ปลาหมึก ตอนนี้เป็นตอนแลงครับประมาณ4 โมงกว่าๆเกือบ5 โมงแล้วล่ะเป็นตลาดแลงเพิ่น เนื้อหมูเนาะครับเนาะอันนี้ เนื้อหมูนี่สิมีขายอยู่2เจ้าครับบ่นี้ อันนี้เป็นอาหารทะเล เพิ่นก็ติดป้ายบอกไว้นะครับเป็นกุ้งเป็นปลาหมึก กลับมาทางเก่าครับ มาแถวๆริมของเพิ่นละเป็นบักเพชรครับบักเพชรแห้ง ทางนี้ก็เป็นผักครับ ล็อกแถวๆริมเพิ่นเป็นผัก หองมักหุ่ง มักนาวผักกาดขาวครับ ช่วงนี้เป็นช่วงแลงๆแต่ว่าเบิ่งคนแล้วก็บ่อยากคึกคักปานใดครับมื้อนี้ ต่อมานี่ก็ยังเป็นผักอยู่ครับ แล้วก็ไปเบิ่งริมทางพุ้นครับ หัวสุดเฮา อันนี้เป็นส่วนที่อยู่ในอาคารครับ ส่วนที่อยู่ในอาคารก็จะเป็นแผงประมาณนี้เป็นแผงผลไม้ ไปหันอยู่ตรงกลางแล้วก็บ่มีหยังครับบ่มีไผอยากขายหยังละ นี่ครับ มันสิมีส่วน ที่อยู่นอกอาคารครับบัดนี้ เป็นเพิ่นตั้งแผงโอ้เห็ดละโงกได้นี่เนาะครับเนาะ
เห็ดละโงกจ้าเห็ดละโงกค่ะ
หาเองบ่ครับ
จ้า
ขายจะได้ครับนี่
อันกองละ100ค่ะ
โอ
100เดียว้ค่ะ
ครับ ของหากินยากเนาะครับปีหนึ่งมีเทื่อหนึ่งเนาะเห็ดก็เด
จ้า จ้า
มีกบมีหยังขายพร้อมนะครับ
กบ
ครับ
50 บาทจ้า
ขอบคุณแม่ค้าครับ อันนี้ก็ยังเป็นเห็ดคือกันครับเห็ดละโงกคือกันอันนี้ก็เด โอ้พี่ครับ อันนี้คือซีเมนต์ฮวกเนาะครับเนาะ ขีดละ25โลละ250เนาะครับเนาะ ครับขอบคุณแม่ค้าครับ ทางนี้ก็ฮวกคือกันครับถึงฮวกถึงกบ ยังเป็นๆอยู่นะครับบ่ได้ตายนะครับ หอยแครงครับ ทางนี้ก็มีเพื่อนครับร้านขาย อาหารทะเลก็เด โซนนี้ก็เป็นพักครับ ครับแล้วก็สุดแล้วครับ รู้สึกว่าช่วงนี้บ่คึกคักปานใดครับ ปกติแล้วต้องผู้คนนี่ต้องหลายกว่านี้นะครับ ออกมาจากตลาดแล้วก็กลับมาทางเก่าครับ มาที่ถนนหมายเลข222คือเก่าถ้าเฮาตรงไปนี่ครับ ไปได้ฮอดบ้านธาตุครับแล้วก็อีกบ้านหนึ่ง ห้วยไร่ครับ ห้วยไร่พี่น้องอาจสิคุ้นๆเนาะครับเนาะ ก้องห้วยไร่เพิ่นก็อยู่บ้านนั่นแหละครับเข้าไปทางพูนครับเมื่อกี้นี้ ออกมาทางนี้เป็นโรงเรียนครับ โรงเรียนวานอนเป็นโรงเรียนประถมครับ ขวามือเฮา ซ้ายมือเฮาเป็น สวนสาธารณะ เทศบาลตำบลวานรนิวาสครับ ขวามือ สำนักงานเทศบาลครับ สำนักงานเทศบาลตำบลวานรนิวาสครับ เลี้ยวซ้ายไปนี้สิไปทางอำเภออากาศอำนวยครับ แล้วก็ขวามือเฮาครับ สถานีตำรวจภูธร อำเภอวานรนิวาสแถวนี้เป็นศูนย์ราชการครับ อันนี้ก็ห้องสมุดประชาชนซ้ายมือเฮาครับ วานรนิวาสเนาะครับเนาะ วานรก็คือลิงครับ นิวาสก็คือบ่อนอยู่ บ่อนอยู่ลิง ก็คือสิคิดว่าเนาะครับเนาะ หัวมือเฮาครับ ที่ว่าการอำเภอวานรนิวาสและก็ซ้ายมือเฮา โรงเรียนมัธยม วานรนิวาสครับ ส่วนทางนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ก็อยู่ทางนี้ครับ เป็นเขตนอกๆครับทางนี้ครับ ไปทางอำเภอพังโคน ก็สิว่ามีลิงหลายเนาะครับเนาะวานรนิวาสแต่ว่าอีหลีแล้วบ่มีลิงนะครับ เพิ่นเอาชื่อมาจากหมู่บ้านเก่าเพิ่นครับหมู่บ้านเก่าเพิ่นก็คือบ้านกุดหัวลิง ย้ายมานี้เพิ่นก็ยังใช้ ชื่อเก่าครับว่ากุดหูลิง แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นวานรนิวาสครับแถวๆนี้มักสิมีร้านค้าใหญ่ๆครับพวกขายอุปกรณ์ต่างๆขวามือเฮาเทสโก้โลตัสครับ รถหลายๆครับยามนี้ยามแลงนะครับ แล้วก็ข้างหน้าเฮานี่ครับหัวมือ เป็นโรงพยาบาลวานรนิวาสครับ วานรนิวาสนี่เป็นอำเภอใหญ่นะครับ ตึกรามใหญ่ๆคือบ่อยากมีหลายปานใดดอกแต่ว่าใหญ่ด้วยพื้นที่ครับจำนวนประชากรครัวเรือนในเขตพื้นที่นี่หลายครับ ถนนหลักนี่ครับเส้น พังโคนบึงกาฬนี่ครับถนน222นี้เป็น4เลนลาดยางเบิดครับในตัวอำเภอวานรนี่ ครับ อันนี้ออกมาแล้วนะครับ หน้าสีออกนอกเขต ตัวอำเภอวานรนิวาสแล้วเขตเทศบาลเขตเมืองเพิ่นครับ แต่ว่าทางหน้านั้นมันสิมีบ่อนหนึ่งครับสถานศึกษาบ่อนหนึ่ง ที่น่าสนใจเดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่งครับ เข้ามานี้ก็เป็นถนนเก่าลาดยาง2เลนครับ แถวๆนี้เป็นบ้านเรือนคนธรรมดาครับ บรรยากาศตอนแลงๆครับมื้อนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใส ยามนี้อากาศดีครับ แต่ถ้าไปเว้ายามตอนบ่าย 2บ่าย 3แล้วโอ้ ปลอดโปร่งแจ่มใส แต่ว่าบ่ดีปานใดเด้อครับสำหรับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเฮาถ้าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตอนนั้นละโอ้ยเมื่อยเป็นเมื่อยครับฮ้อน ทางนี้ส่วนหลายแล้วสิเป็น บ้านเรือนคนแล้วก็มีรีสอร์ทครับ อันนี้เป็นศูนย์คูโบต้า ครับ ทางนี้ก็เป็นร้านค้าใหญ่ๆครับพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ก่อสร้างนะหลังคาเหล็กวานรครับซ้ายมือซับมาโฮม เกี่ยวกับร้าน ขายอุปกรณ์เฮ็ดเกี่ยวกับเฮือนนะครับตกแต่งบ้าน อันนี้ เห็นหลายรีสอร์ทแล้วครับผ่านมานี่ 2-3 รีสอร์ทแล้ว นี่แหละครับ จุดน่าสนใจครับวันนี้วิทยาลัยเทคโนโลยี NTEC ครับ ขวามือเฮา อันนี้เป็นโรงหนึ่งครับโรงเรียน วิทยาลัยหนึ่งแล้วก็อีก บ่อหนึ่งข้างหน้านี้ครับ วิทยาลัยเทคโนโลยีวานรนิวาสอันนี้ก็อีกโรงหนึ่งครับ เป็นโรงเรียนอาชีวะครับ กลับมาทางเก่าครับพี่น้องแล้วก็สิเลี้ยวไปทางอำเภออากาศอำนวยครับ ทางนี้ ป้ายเทศบาลเพิ่นเป็นป้ายเฉลิมพระเกียรติ ติดไว้ป้ายใหญ่ๆอยู่นี่ครับ ทางนี้บ่อยากมีอย่างหลายครับเป็นบ้านเฮือนพี่น้องเฮาธรรมดาธรรมดาครับ ตึกอาคารสูงๆก็บ่ยังมีครับ แต่ว่าถนนครับ อยู่ในตัวอำเภอนี่ก็ยังเป็น4เลนครับลาดยาง4เลน ซ้ายมือเฮานี้เป็นสนามกีฬาของเทศบาลเพิ่นครับเลี้ยวเข้าไปนี้ไปได้ฮอดตลาดแล้วก็ TOT ครับ TOT วานรนิวาสก็เข้าไปนี่แหละครับใกล้ๆนี้ นี่ครับ จาก4ก็เหลือ2เลนแล้วครับมาฮอดบ่อนนี้แล้ว ร้านค้าร้านขายก็บ่อยากใหญ่อยากโตปานใดครับทางนี้เป็นบ้านเรือนธรรมดาซะหลายกว่า บรรยากาศตอนแลงๆครับ ตอนแลงๆอากาศ ปลอดโปร่งแจ่มใส แจ่มใสหลายโพดนะครับฮ้อนกระดอกระเดียอยู่ ขนาดตอนแลงๆแล้วนะครับ ครับ ออกมาทางนอกนี้ สิเป็นปั๊มบางจากครับแต่ว่าเลยเขตของเทศบาลตำบล วานรมาแล้วครับทางนี้